สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแอดมินนัตตี้นะครับ วันนี้เราก็ จะมานั่งคุยกันสบายๆนะครับ เพราะว่าเป็นโอกาสพิเศษมากนะครับ เป็นวันที่หนึ่งตุลาคม ของเดือนนะครับผม เป็นวันที่พิเศษที่ผมอยากจะ พูดถึงโปรเจกต์พิเศษนะครับผมที่เกี่ยวกับ เสียงเพลงนะครับ และ โปรเจกต์นี้กำลังรอวันที่เพื่อนๆจะค้นพบมันนะครับ โปรเจกต์นี้จะเป็นกุญแจดอกแรกสู่โลกแห่งการแต่งเพลงนะครับ เพื่อนๆเคยไหมครับที่ฮัมเมโลดี้ขึ้นมาในตอนขับรถ หรือมีถ้อยคำสวยๆผุดขึ้นมาในวันที่ฝนตก หรือมีความรู้สึกบางอย่างอัดอั้นอยู่ข้างในใจ จนอยากจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นบทเพลงของตัวเองนะครับผม แต่เราก็รู้สึกว่าเราคงไม่มีพรสวรรค์หรอก หรือมันคงจะยากเกินไป วันนี้ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ย โยนความเชื่อเหล่านั้นทิ้งไปให้หมดนะครับ เพราะผมมีโปรเจกต์พิเศษที่ชื่อว่า ปลุกนักแต่งเพลงในตัวคุณ ชื่ออาจจะดูซ้ำๆนะครับ แต่เป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจมากนะครับ เพราะว่า โปรเจกต์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ให้ พวกเราเห็นว่าพวกเราทุกคนน่ะเขียนเพลงได้และ เป็นนักแต่งเพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนต่อไปได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพวกเราสักคนก็ได้นะครับ ในฐานะที่แอดมินเองเนี่ยก็ทำเพลงมามากมายนะครับ ซึ่งแต่ก็อาจจะไม่ใช่คนที่เก่งอะไรมากนักนะครับ แต่เมื่อผมมีแรงบันดาลใจเนี่ยจากการตื่นรู้เนี่ยก็มาทำเพลงที่เป็นแนวพิเศษเฉพาะตัวนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยหาฟังได้เท่าไหร่นะครับ และทำเพลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมจึงอยากมอบความรู้ชุดนี้เพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เพื่อน member ที่สนับสนุนช่องแห่งนี้เสมอมานะครับ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมพอจะตอบแทนการเลี้ยงกาแฟให้แอดมินทุกเดือนนะครับ ผมไม่รู้ว่า member อยากจะเรียนไหมนะครับ แต่ผมจะทำไว้ให้นะครับ เป็นคอร์สบังคับเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเขา ให้ผมทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย โดยที่เขาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษจากผมเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่า อยากจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อพวกเขา คล้ายๆเป็นคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงกุญแจดอกแรก ที่เราจะเข้าไปไขประตูสู่โลกแห่งการแต่งเพลงนะครับ ผมอยากให้พวกเราเห็นภาพว่าหลังประตูบานนี้มีอะไรรอพวกเราอยู่นะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยมีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วนะครับ เป้าหมายของโปรเจกต์เนี้ยไม่ใช่การสอนแค่ทฤษฎีนะครับ แต่คือการจุดประกายและมอบแผนที่ให้เราได้เห็นว่าเส้นทางจากหน้ากระดาษที่ว่างเปล่าเนี่ยไปสู่เพลงแรกของเราเนี่ย มันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดนะครับ แม้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหนเราอาจจะสามารถให้ เอ ไอ แต่งเพลงได้ในพริบตานะครับ แต่มันจะดีกว่าไหมที่เราเข้าใจโครงสร้างของเพลงและคอนเซปต์ทั้งหมดก่อนที่เราจะออกคำสั่งมัน และทำไม โปรเจกต์นี้จึงแตกต่างจากคลิปสอนอื่นๆที่ผมทำในช่องนะครับ โปรเจกต์นี้แตกต่างจากที่พวกเราเคยเจอนะครับ ซึ่งมันละเอียดมาก ข้อหนึ่งเนี่ยคือเราจะ ไม่ได้เริ่มจากทฤษฎีดนตรีที่น่าเบื่อ แต่เราจะเริ่มจากสิ่งที่ทรงพลังที่สุดนั่นก็คือเรื่องราวและความรู้สึกของเราเอง และสอง เราจะเน้นที่การลงมือทำนะครับ ทุกบทเรียนจะมีแบบฝึกหัดสั้นๆ ให้เราได้เปลี่ยนไอเดียของเราเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ในทันที และข้อสามเนี่ย เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การเขียนเพลงฮิต แต่คือการเขียนเพลงที่จริงเป็นสัจจะที่สุดสำหรับตัวของเราเอง และในการเดินทางครั้งนี้ของพวกเรานะครับ เราจะเริ่มต้นจากศูนย์ไปด้วยกันนะครับ เราจะเรียนรู้วิธีค้นหาเมล็ดพันธุ์และไอเดียเล็กๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเพื่อที่จะจุดประกายให้มันกลายเป็นหัวใจของเรื่องเล่าที่มีทิศทางนะครับ เพื่อที่จะสร้างพิมพ์เขียวหรือโครงสร้างให้มันแข็งแรง และค่อยๆเจียระไนด้วยถ้อยคำคำสัมผัสและทำนอง เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผมเขียนกลอนอยู่บ่อยๆในหน้าเฟซนะครับผม สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นบทเพลงนะครับ และเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นบทเพลงที่สมบูรณ์แบบนะครับ เพลงแรกในชีวิตที่พวกเราจะสร้างมันขึ้นมาด้วยสมองและสองมือของเราเองนะครับ ขอให้เพื่อนๆจำไว้นะครับว่าหน้าที่ของเราเนี่ยไม่ใช่การสร้างอะไรขึ้นมาจากความว่างเปล่า แต่มันคือการปลดปล่อยสิ่งที่มันมีอยู่แล้วข้างในของเราออกมา ไม่ว่าเราจะเล่นดนตรีเป็นไหม ขอแค่เรามีความรู้สึกที่อยากจะเล่าเรื่อง โปรเจกต์นี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ เหมาะสำหรับคุณแน่นอนนะครับผม และ โปรเจกต์นี้คือการเดินทางทีละก้าวที่เราจะไปพร้อมกันนะครับ ที่จะมอบทั้งเครื่องมือและแรงบันดาลใจให้พวกเราเนี่ยเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงได้นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมมาไม่ใช่พรสวรรค์หรือความรู้ด้านดนตรีที่ซับซ้อนมากมายนะครับ แต่คือสิ่งที่พวกเรามีอยู่แล้วอย่างเต็มเปี่ยมนั่นก็คือความกล้าด้นสดที่จะลองไปด้วยกันนะครับ และความเชื่อมั่นว่าเรื่องราวของพวกเราเนี่ย มีคุณค่ามากพอที่จะถูกรับฟังนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เรื่องการตื่นรู้นะครับ เพลงทั่วไปเพลงตลาดเนี่ยถ้าเรา รู้คอนเซปต์หลักเหล่านี้ก็จะสามารถสร้างเพลงได้เหมือนกันนะครับ และคำถามสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือ เราพร้อมหรือยังครับที่จะเริ่มต้นการเดินทางไปด้วยกัน เพื่อปลดล็อกเสียงเพลง ที่มีอยู่แล้วในหัวใจของพวกเรา นะครับผม ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปเจอกันในบทเรียนแรกกันได้เลยนะครับ ซึ่ง ยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมแค่มาเล่าให้ฟังก่อนในวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับสวัสดีครับ